สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Pokemon Crystal นะครับผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้เอาชนะหัวหน้าโรงยิมลำดับที่4นะของภูมิภาค Kanto นะเอริก้านะหัวหน้ายิมธาตุพืชแห่งเมืองเซราดอนซิตี้นะผมแล้วก็ หลังจากผมเล่นไปเนี่ยนะฮะก็ จริงๆผม ใน EP ที่2อ่ะเอ้ยไม่ใน EP ที่ผมไปสู้หัวหน้ายิมระดับที่2อ่ะมิสตี้นะพี่แมวทักมานะว่าผมลืมอะไรรู้ป่ะผมลืมเบ็ดตกปลา นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเอาเบ็ดตกปลาก่อนนะวันนี้เราก็จะมาลุยโรงยิมลำดับที่5นะก็คือเมืองเนี้ยเมืองฟิวเชียซึ่ง ก่อนผมไปก่อนผมจะไปบุกยิม ผมจะไปเอาเบ็ดตกปลามาก่อนนะทุกคน นี่แหละโรงยิมที่เราจะบุกนะก็คือโรงยิมนี้ฮะโรงยิมธาตุพิษนะนี่ Fuchsia City Pokemon Gym Leader Janine นะไม่ใช่ Koga แล้วนะเพราะ Koga เป็นจตุรเทพไปแล้วนะ ยังเป็นธาตุเดียวกันอยู่นะยังเป็นธาตุพิษเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปบุกกันเลยดีกว่านะ เอ้ยเดี๋ยวเรายังไม่บุกยิมสี่เราต้องไปเอาไปตกปลาก่อนและอีกอย่างหนึ่งคือเทรนเนอร์ที่ผมบอกผมจะมาสู้หลังไมค์ใช่ไหมผมยังไม่ได้สู้นะเพราะว่าผมค่อนข้างยุ่งเลยยังไม่มีเวลามาสู้ นี่ตัวแรกพิจิโต้ นี่ไง The Bird มาก่อนเลยเลเวล25เรา <laughs> นกเลเวล50 The Big Bird ของเรานะนี่จิกสว่านเข้าไป แอะ โอเคก็ถามว่าไปตกปลา ผมว่าเทรนเนอร์มันเยอะจริงๆนะเนี่ย โอ้นี่เขาบอกว่าแม่เป็นอะไรกับเด็กพวกเนี้ยที่แบบชอบไปเล่นในอ๋อเขาเป็นครู โอ้โหชื่อฮิลลารีด้วย นะ เอพอม โอ้ย ลิงประหลาดนะนี่ โหแล้วดูหน้ามันยิ้มอ่ะก็คือเขาบอกว่าแหมทำไมถึงเด็กเขาชอบไปเล่นกันแทนที่จะเรียน ความรู้สึกก็เหมือนโกแหละเป็นเด็กอายุ10 ขวบแทนที่จะเรียนหนังสือไม่ให้อ่ะ <laughs> ก็คือมาเล่นกับสัตว์แปลกๆก็คือโปเกมอนพวกเนี้ย คิวโบนแต่ว่าตอนเนี้ย สัตว์พวกนั้นอ่ะกลายเป็น passion ของเขาไปแล้วก็คือ เนี่ยเดินเส้นทางแทนที่จะเป็นแบบว่าบัณฑิตเกียรตินิยมอะไรเงี้ยเขากลายมาเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ เนี่ยเลี้ยงแม่นไฟให้พ่นไฟได้ทุกขณะอะไรอย่างงี้ก็ได้ นะ อ่ะน็อกไป ไหนดิคุณครูเขาว่าไงเอ่ย ฉันไม่อยากจะแพ้คุณครูก็น่าจะเล่นกับเด็กมั่งนะหมายถึงว่าในการสู้โปเกมอนเทรนเนอร์แล้วก็โอ้โห เธอลืมอะไรหรือเปล่า ลืมสู้พวกคุณเนี่ย ที่อยู่ตรง ทางก่อนเข้าเมืองฟิวเชียเนี่ยโอ้โหเอาเป็นครูอีกคนนึงละนี่ตัวละเคลเฟรี่ โอเค ผมเหินฟ้าก่อนเลย วู้ มันใช้โอ้โห Defense Curl ตายแล้วผมปล่อยให้มัน set up เลย ปล่อยให้มันเพิ่ม Defense 1 stage ถ้ามันไม่ตายผมจะไม่แปลกใจแล้ว เห็นปะ Double Slap โอ้ยตบ1ตบ2เอา crit เอาเดี๋ยวทำไมมีตบ3ชื่อท่ามันบอก Double Slap ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ Triple Slap นะทำไมตบเรา3ที ไม่เป็นไร ผมเองก็เอาชนะมันได้อยู่ดี <laughs> เนี่ย อันนี้เป็นตรรกะหนึ่งที่ผมยังงงเหมือนกันมาก ชื่อมันคือ Double Slap แต่มันตบผมมากกว่า2ทีได้ โอเค ผมผ่านแล้วนะ พยายามเลี่ยงเทรนเนอร์ให้มากที่สุด คือไม่ใช่ว่าผมไม่อยากสู้เทรนเนอร์พวกนี้นะ แต่ว่าถ้าผมสู้แบบ ทิ้งคลิปไป ผมกลัวคลิปมันจะนานเกินไปอ่ะ และผม คือผมเข้าใจ นิสัยของคนดูอ่ะ ช่องผมอ่ะหลายคนเลยว่าส่วนใหญ่อ่ะมักจะข้ามกันไป โดยเฉพาะยิ่งคือคลิปไหนที่แบบ ยาวๆ ซึ่งผมเองก็เข้าใจได้ ผมเองก็ ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นมั้งอายุ21อ่ะนะว่าเป็นวัยรุ่นเปล่า <laughs> ก็นะผมเองก็เข้าใจดีว่าเขาไม่ค่อยดูคลิปนานๆกันนะ ส่วนใหญ่ก็ไปเน้นดู TikTok กันอ่ะ แต่ผมเน้นดู YouTube ไงนะ ก็เนี่ยนะฮะบ้านหลังนี้แหละฮะ ที่พี่แมวบอกมานะ นี่ ฉันคือ น้องชายใช่ไหมใช่ น้องชายของ Fishing Guru ฉันเห็นว่านายชอบตกปลา มันไม่มีข้อกังขาอะไรเลย เพราะฉะนั้นฉันพูดถูกใช่ไหม ใช่ ใช่ <laughs> เสียงแบบนี้ด้วยนะ ใช่ ฉันว่าแล้วไง นี่เลยพ่อหนุ่มนักตก เอานี่ไปเลย Super Rod นะ นี่ เราได้ไปตกปลามาแล้วนะ Super Rod พยายามลองใช้มันตรงไหนก็ได้ที่มีน้ำอ่ะ อย่าลืมนะว่านายสามารถ ตกโปเกมอนได้หลายสายพันธุ์เลย หลายรูปแบบ หลายตัวพูดง่ายๆหลายตัว ด้วย เบ็ดตกปลาหลายๆชนิด เดี๋ยวผม เอางี้ผมลองตกปลาเล่นๆดูก่อนนะ Key item นะ เป็น Super Rod นะ ใช้กดปุ่ม Select นะ ก็คือให้เราสามารถกด Select เพื่อใช้ได้เลย ลองตกดู เฮ้ย โอ้ กินแล้ว และดูเหมือนว่า ผมต้องกด A ตอนที่ตัวโกมันสั่นน่ะ Tentacool เลเวล 40 โอ้โห เลเวลเยอะอยู่นะ Drill Peck ไป และเขาบอกว่า ประเภทของเบ็ดตกปลาที่แตกต่างกันทำให้เราตกโปเกมอนขึ้นมาได้แตกต่างกันเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอตกอีกทีนึงนะ เอาตรงนี้แล้วกัน เอ้ย ตัวสั่นแล้วกด A ฟึบ ผมไม่รู้ว่าผมต้องกด A หรือเปล่านะ เพื่อมันขึ้นว่าโอ้อะไบอะไรเงี้ย เทนตาคูอีกแล้ว โอเค ผมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเลเวล40อีกแล้ว โอเค ดูเหมือนแถวนี้จะเจอแต่เทนตาคูเลเวล40เพราะฉะนั้นผมจะหนีนะ โอเค มา ปรับ เอ้ย นี่ ปรับ เนี่ย กด select มาที่ bicycle เหมือนเดิม ให้ผมกด select เพื่อปั่นจักรยานไปได้ แต่ว่าผมจะไม่ปั่นนะ เพราะว่า ผมจะบินกลับไปเมืองฟิวเชีย แล้วก็ไปบุกโรงยิมเลยโรงยิมลำดับที่5นะ ของภูมิภาค Kanto นะ วันนี้ เป็นโรงยิมธาตุพิษนะ ประจำเมืองฟิวเชีย แล้วก็ก่อนอื่นผมขอเนี่ย จริงๆ มันไม่เชิง heal อ่ะ มันคือแบบเพิ่ม PP อ่ะ เพิ่ม power point การโจมตีของธาตุนั้นน่ะ ให้เต็มก่อนจะไปบุกยิมนะ โอเค มา ไป เราบุกกันเลย เดี๋ยวผมเอาใครนำหน้าดี ไปลงยิมธาตุพิษอ่ะ2ตัวที่ผมว่านำหน้าแล้วได้เปรียบสุดมีอยู่2ตัวคือนิโดคิงกับคาดาบราเนี่ยแหละ ผมเอาไปวางไว้ใกล้ๆกันเลย โอเค นะ ไปบุกเลย นายลองคุยกับคนนี้เหมือนเดิม โย่ว่าที่แชมป์วูฟนายลองมองไปดูรอบๆนายดิ เทรนเนอร์ทุกคนที่อยู่ที่เนี่ย หน้าตาเหมือนหัวหน้ายิม เจนีนกันหมดเลยอ่ะ แล้วคนคนไหนล่ะคือเจนีนที่แท้จริงฮะหมายความว่าไงว่าหน้าเหมือนกัน โอ้โห ว่าดูดิทุกคน มันมีคนหน้าเหมือนกันน่ะ แบบเหมือนปลอมตัวกันน่ะ เนี่ย ดูดิ เต็มไปหมดเลย แล้วผมต้องคุยกับเขาเหรอหน่อยดิ อ้าว ฉันชื่อเจนีน นายรู้ได้ไงว่าฉันเป็นตัวจริง เรา battle กันอะ เดี๋ยวเธอเนี่ยนะตัวจริง โอ้โห เธอถอดร่างปลอมออกมานี่คือแบบผมเธอก็ไม่ใช่แล้ว นิโดควีน โอ้โห นิโดควีน แล้วเราส่งใครมา นิโดคิง นี่เลย King and Queen เลยอ่ะ Earthquake ไป ตูม ตายไหม เรียบร้อยนะนัดเดียวจอดเลย หากคิงชนะนะ โอเค ตายแล้วอ่ะ เวรกรรมเว้ย ฉันอยากชนะ ลองฝึกให้มากกว่านี้แล้วกันนะคุณ และที่สำคัญคือ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ ทุกคนผมสังเกตแล้ว มันมีเหมือนแบบกำแพงล่องหนนะ ทุกคนสังเกตป่ะ มันจะมีรอยอ่ะ มันจะมีรอยอย่างเงี้ย แล้วคือผมเดินผ่านไปไม่ได้ แสดงว่ามีกำแพงล่องหนอยู่ เธอคือตัวจริงใช่ไหม ไม่ใช่ ว้า นายคิดถูกแล้ว ฉันชื่อเจนีน โอ้โห แหม พวกนายหลอกฉันเก่งจริงเลย แล้วสังเกตดิ ชื่ออะไรแคมเปอร์แบรี่ส่งอะไรมานี่ดูคิง เอาแล้วครั้งเนี้ยคิงปะทะคิง Earthquake ไปจ้ะเอ้ย Ice Punch ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นธาตุดินด้วยมันแพ้น้ำแข็งเหมือนกัน นั่นแหละนะเดียวจอด แหม่ไอการปลอมตัวของฉัน มันเจ๋งอยู่แล้วอ่ะ แต่มันพลาดอ่ะ ไหนดูดิ ใครคือตัวจริง อันนี้ใช่ไหม ฉันขอโทษนะที่ ทำให้เธอผิดหวังอ่ะ ฉันล้อเล่นน่ะฉันคือตัวจริงฮะเดี๋ยวเจนีนตัวจริงคือคนนี้เหรอ โอ้ตายแล้วเจนีนแห่งเมืองฟิวเชียจิมฉันเองเอาแล้วนะโอ้โหศึกแห่งศักดิ์ศรีนะผมระหว่างผมปะทะกับเจนีนนะหัวหน้ายิมธาตุพิษคนใหม่นะแห่งเมือง Fuchsia City โอ้โห โอ้โหเขาเป็นแบบนินจาแบบกลางมือแบบพร้อมจะเหินฟ้าแล้วอ่ะไหนดูมี5ตัวตัวแรกคือ โครแบท เลเวล36นะ อ่ะ Ice Punch เลย เปี้ยงเข้าไป โหเจนีนเธอปลอมตัวเนียนอ่ะแต่สังเกตเลยว่าถ้าหาก หน้าตาของนางไม่เปลี่ยนอ่ะแสดงว่า นางคือตัวจริง ไหนดูดิต่อไปคือเวนอมอสผมเปลี่ยนตัวมั่ง เอาเม่นไฟมาสู้อ่ะ โอ้เนี่ยเพลงยังเล้าใจเหมือนเดิมนะ Fire Punch นั่นแหละ ตายไหมเยี่ยม โอเคต่อไป Weezing โอเคอันนี้ธาตุพิษล้วนๆแล้วเอาคาดาบราออกมา เนี่ยลูกบอลแก๊สพิษแกคือมลพิษเลยเนี่ย แกยิ่งกว่า PM 2.5 แกคือคาร์บอนมอนอกไซด์ที่พร้อมที่จะถล่มโลกใบนี้ด้วยก๊าซเรือนกระจกไปเลย ตายไหมเยี่ยมนะโอ้โหนัดเดียวจอดเลย เอาจริงผมแอบกลัวเหมือนกันนะเพราะวีซิ่งอ่ะมัน defense สูงต่อไปอาเรียโดสอันนี้แมงมุมตัวใหญ่เอา เฟียโร่นะต้องให้นกมากินแมลงมั่ง งืด <laughs> น่ากลัว ผมจะเจาะสว่านหรือบิน ผมเหินฟ้าแล้วกันนะ ฟิว ใช้ String Shot โอ้ลด speed เราแต่เราอะเร็วอยู่แล้ว Fly เอาพลาด โอ้ ตายแล้ว โอ้โห เต็ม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 ลด speed เรา2 stage เลย แต่เรายังเร็วกว่ามันอะโอ้เจ๋ง Giga Drain โอ้มันดูดเลือดเรา Fly เออ โห Fly รอบแรกไม่น่าพลาดเลยและที่สำคัญคือ String Shot ลด speed 1 stage ไม่โดน แม่งตี Scary Face โดนลด speed เราไป2 stage นะ หารครึ่งเลย แล้วก็ตัวสุดท้าย Weezing อีกแล้วอ่ะ เอามัสโซไม่อยากสู้อะ เอางี้เพื่อความมันเวโพริออน ไม่มีตัวไหนแพ้ ไอเวโพริออนไม่มี การโจมตีอะไรชนะธาตุพิษได้เลย เพราะฉะนั้นผมอยากจะลองเสี่ยงดู เสี่ยงโดยการล้างพิษด้วยน้ำอ่ะ ไปเลย วู้ ตายไหมตายนะ โอเค เรียบร้อยนะ วู้สำเร็จนะ นั่นแหละ นายเก่งมากเลยอ่ะ นายชนะฉันแน่นอนอยู่แล้ว นี่คือโซแบชรับไปเลย อู้ได้มา 7,800 ด้วยนะ เรียบร้อยนะ เราได้มาแล้วนะผมเข็มกลัดลำดับที่ 5 ของ Kanto นะโซแบชนะ เธอโหดมากเลยอ่ะ ฉันมีของขวัญให้นายแล้วกัน เป็นท่า toxic โอ้โห เดี๋ยว <laughs> เป็นแบบพิษที่ร้ายแรงที่ยังไงที่ค่อยๆดูดเลือดของ เหยื่อนะ TM06 นะท่า toxic นะ ผมไม่ใช่คน toxic นะ แต่ว่าผมน่าจะได้ใช้ท่านี้แหละนะ ฉันก็อาจจะไป อะไรนะ apply myself หมายถึงว่าแบบฉันแบบจะไปพัฒนา skill ฉันเพิ่มเติม ฉันอยากจะเป็น ฉันอยากจะเก่งขึ้น ทั้งพ่อ อ๋อ พ่อของเธอคือเจนนี่ เอ้ย พ่อของเธอคือโคก้าใช่ปะ แล้วก็นายด้วย คือพูดง่ายเขาอยากจะเก่งกว่าพ่อ แล้วก็แสดงว่าโคก้าหัวหน้ายิมธาตุพิษของเมืองเนี่ยก่อนหน้าเนี่ย เป็นพ่อของเจนีนหัวหน้ายิมพิษคนปัจจุบันนะ และดูเหมือนว่า ไงล่ะ การปลอมตัวของฉันมันสมบูรณ์แบบเลยใช่ไหมและที่สำคัญเลยก็คือสองคนเนี้ยยังอยู่ในร่างเจนีนเลยก่อนที่ผมจะไปคุยกับเจนีนนะสุดท้ายเลยคือผมเจอเจนีนตัวจริงทีอันนี้เขาถอดร่างออกแล้วเนี่ย เธอจะแยกออกได้ไงระหว่าง เธอเอ้ยไม่เธอจะแยกหัวหน้ายิมตัวจริงออกได้ยังไงก็ฉันคุยกับตัวจริงแล้วอ่ะและผมคิดว่าเอาจริงตอนแรกผมคิดว่าเจนีนตัวจริงอ่ะอยู่ตรงกลาง นะโอเคครับผมงั้นก็เอาผมโดนขังเลย ใครวางรูปปั้นไว้ตรงเนี้ยโอ้ช่างมันเถอะผมค่อยๆเดินออกแล้วกันนะ เดินอ้อมเอาทุกคนเนี่ยทุกคนจะพอดูออกนะเหมือนกับที่ผมบอก มันจะมีเส้นอยู่นิดนึงเส้นมันคือสิ่งที่บ่งบอกได้ว่ากำแพงล่องหนอยู่ไหนนะครับผมโอเคก็ เรียบร้อยแล้วผมกับการเอาชนะโรงยิมลำดับที่ 5 ของภูมิภาค Kanto นะฮะ Janine หัวหน้ายิมพิษเมือง Fuchsia City นะผมก็ EP ต่อไปก็ โรงยิมลำดับที่ 6 นะ อยู่ใกล้ๆเลยครับเมือง Saffron City ผมไปเก็บแลนด์มาร์กมาแล้วนะ แต่ไอยิมลำดับที่ 7 เนี่ย เมือง ไอ Cinnabar Island อันนี้น่าจะโหดหน่อย แล้วก็โรงยิมลำดับที่ 8 เมือง Viridian ผมก็น่าจะเก็บแลนด์มาร์กมาแล้วนะผม โอเคก็ เดี๋ยว EP หน้าเรามาลุยกันต่อแล้วกันนะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเกม Pokemon Crystal ใน EP นี้นะครับผมก็เราได้เอาชนะยิมลำดับที่ 5 นะผมพูดบ่อยแล้วแหละนะก็ เจอกันใหม่ในคลิป เอ้ยเดี๋ยวไม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ กดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม บ๊ายบาย